เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับ part นี้เราก็จะไปหาคัมภีร์ม่วงกันต่อนะครับ ไม่รู้ว่าไม่มั่นใจว่ามันจะต้องไปหาที่ไหนนะครับ แต่อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ระดับผวาไม่มีซอมบี้ด้วย ไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปหาคัมภีร์ม่วงเสร็จเราก็จะไปดำเนิน quest หลักนั่นเองนะครับผม แต่ตอนนี้ เอาไงดีวะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจำได้แล้วว่า มันจะอยู่ตรงนี้นะครับไออัตรา drop มันตรงนี้น่าจะเยอะนะครับผมจำได้ละไอคัมภีร์ม่วงนะครับเนี่ยระดับโปรยสิทธิ์ในต้องมานั่งฟาร์มตรงนี้วนๆไปนะครับ แล้วก็ มันก็ได้ EXP ด้วยนะมา skill อะไรประมาณนี้ นะครับ ได้ drop บ้างเถอะอุ้ยได้2อันเลย สวยเลยอย่างงี้ อุ้ยถี่เกินมึง skill ไป ขออีกอันหนึ่งได้ไหม จะได้หรือเปล่า สวยดิ4อันแล้วไปเราจะไป ลุยกัน แล้วก็มีดับผวาด้วยดับผวามีครบแล้วนะครับเราจะไป ลุยอันนี้กัน ว้า มาละ พร้อมนะครับ ทางนี้ปะวะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ทางนี้นะครับซ้ายมือนี่ต่างหาก โอเค ไปครับโปรยไป ไปเว้ย กูมาแล้วพวก นี่ไงโดนไป เรียบร้อยไปอีกแล้วไม่ชอบเลยนะวันนี้ ค่อนข้างจะเสียเวลาเสียยาผมด้วย โอ้โหยังโดนอยู่ดีเหรอ ต้องกินดับผวาก่อนนะครับ จะยุ่งเอา โอ้โหมึงหายแล้วเหรอเพื่อน โอเค รอดไหม อึ๊บโอ้มันต้องหลบไงวะ โอ้ my god มันต้องหลบยังไงอ่ะเนี้ย อ๋อต้องไปชิดตัวให้ได้ไวที่สุดนะครับ ไม่ใช่ละพวกไม่ใช่ละ เดี๋ยวสองอันนะน่าจะพออยู่วะ โอ้เพื่อนมึงจะขยันหนีกูไปไหน แย่ละ อ๋อโอเค ระยะไกลก็จะหลบง่ายนะครับแต่มึงเจอกูแค่นั้นแหละ ต้องปันนะครับทำเวลา โอเค เอาอีกแล้วแล้วกูจะตายไหมเนี่ยยาก็ไม่มี โอ้ยยังอยู่ครับ โอ้ย ยังเกิดอยู่ กดแม่งหน้าเลยเนี่ย พ่อมึงขยันไปยังวะ สวยครับอย่างเงี้ยสวย ไปเลยโดนกู โอเค นี่ยันตัวแทนมานะ ไป เสร็จกูไปแล้วหนึ่งนะครับ โอเคมีวาร์ปด้วยวันนี้ก็หวานเลย ตอนนี้ก็จะเป็นทางลงไว้นะครับเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับ สามารถใช้ได้ตลอดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเราจะไปทำ quest หลักกันนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมขอข้ามมาต่อสู้กับเอจิโร่เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานั่นเลย ไป มาเลย โอ้ยโอ้ย ลืมดู sorry เรียบร้อยไป นี่เห็นฟันเห็นลำจังเลยครับ เอาไปอีกทีหนึ่ง ไม่ให้ยิง ไม่ให้ยิงหรอก <coughs> อ๋อ โอเค เรียบร้อยโดนไป ปึ๊บ โอ้ มันไม่ตรงเราอ่ะ อุ้ย ลืม เฮ้ยเหลี่ยมมันเยอะจังวะ เฮ้ยมันหมุนตัวเว้ยมันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้ <laughs> หลอนเลยโดนไปดอกนี้ โอ้ยผมพลาดเยอะจังวะ ไม่ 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 โอ้ยพี่ แกก็ ไม่ แป๊บนึง ไม่ต้องลำ อุ้ย ปึ๊บ เออโอเค อืม เฮ้ย โอ้ยอย่า มาดิวะเพื่อน มองมาอีกชอบแล้วสายฟ้าเออวะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อย่างที่คุยกันไว้ มันกูล่วงอ่ะ <laughs> อุ้ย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  อ๋อครับผม ปึ๊บโอ้ยโอ้ย มันใช่ไหมเพื่อนกูยังไม่ทันเลย โอ้ยจะ สวย อุ้ยยา สวย อืม แล้วเจอกันเพื่อน อย่างเงี้ยแล้วเจอกัน นี่ไงโดนกู นี่ไง นี่ไง โอ้ เหนื่อยนะครับเฮ้ยโอเค ค่อยดีขึ้นหน่อยนะครับผมก็เอาละครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ Sekiro part นี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ